สวัสดีครับวันนี้พวกผมไก่นกเขาใหญ่ วันนี้มีนกมาแบ่งครับ3ตัวครับผม ตัวนี้เจ้าหน้าเหยี่ยวครับ ตัวนี้1กุก1กุกดิวแกม3 4 5คำเนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับดิวแกมครับตัวนี้ ขันตัวนี้เสียงกลาง ขันหลักๆแล้วครับกุกอะโยนกุกหลักๆแล้วครับตัวนี้ ตัวนี้ก็1กุกขันแล้วนกช่ำ ตัวนี้คาลมครับ คาลม เรียกมีขัดมีหนุนครับตัวนี้ ส่วนตัวนั้น นกเขาชวาครับ นกฝึกครับตัวนี้ นกฝึกเนาะนี่ติดเฉลย3ตัวแล้วครับนี่หน้าตาหล่อๆเริ่มจากนกเขาชวาแล้วครับรายละเอียดเนาะ นี่นกเขาชวาครับนกฝึกเสียงกลางครับตัวนี้ เสียงทำกันกับบักจิมมี่ผมนะครับ นี่ นกฝึกเนาะ ตัวนี้นกฝึกเขาชวา ติดเฉลย3ตัวแล้วครับ ตัวนี้ มีดีที่ออดครับออดดีครับตัวนี้ นี่ครับ ส่วนตัวนี้ เสียงหน่อยครับ เสียงเล็กคาลมครับ มีขัดมีหนุนครับตัวนี้กุกเดียวครับ ขังไว้ในกรงร่วมดิน ก็จะจับ ขังไว้ในกรงร่วมเกือบเดือนหนึ่งเนาะก็จับขึ้นกรงได้เกือบเดือนหนึ่งแล้วครับ และความนิ่งก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ นก นี่ครับ หน้าตารอๆครับ ตัวนี้1กุกครับคาลมครับมีขัดมีหนุนครับตัวนี้เสียงหน่อยครับกุกเดียว นี่ครับเบิ่งตัวตนชัดๆครับให้เบิ่งกันชัดๆครับ นี่ครับ ลายข้อครับนี่ นี่ครับ ลายงามที่สวยครับ ค้างไว้ในนี่เดือนหนึ่งครับหางหักท่านี้แหละครับนี่ ส่วนตัวนี้เจ้าหน้าเหยี่ยว นี่ครับตัวนี้ ขันเรียกแล้วครับตัวนี้ทั้งขันทั้งเรียกแล้วครับ ตัวนี้อายุกงหลายกว่าตัวนี้เนาะ ตัวนี้จดห้างเทียกับคู่ครับ สู่นกต่ออยู่ครับตัวนี้เจ้าหน้าเหยี่ยวผมเคยลงแบงไว้อยู่เนาะตัวนี้ โอ้ผล นี่นะครับเบิ่งตัวตนอีกรอบหนึ่งเนาะ ตัวเจ้าหน้าเหยี่ยวนะครับ ตัวนี้1กุกครับริ้วแกม4 หาครับนี่แหละครับ ขันโยนกุกลากๆแล้วครับผู้ใดมักเยินๆตัวนี้เลยครับ นี่ครับเบิ่งหนาวนะครับคือเยียวครับนี่เหมือนมันบักหนาเยียวครับ สวยนะครับ เอาครับ เข้ารายละเอียดเลยครับ สามตัวนี้ครับ ตัวนี้นกฝึกเขาชวา ตัวนี้นกชำคาลม มีขัดมีหนุน ตัวนี้ก็คาลม พอมีกันครับ คาลมก็มีกันครับ ตัวนี้ นี่ครับ เพราะว่าผมต่อนก ผมไปเอาแต่ตัวหมายเนาะ ได้มา นี่ครับ สามตัวนี้เปิดแบ่งครับ ช่วงโปรโมชั่นครับ ปีใหม่ครับ <laughs> สามตัวหนึ่งใบเทาไม่รวมส่งครับ แบ่งแบบเหมาครับ สามตัวครับ หนึ่งเท่าครับ บ่รวมส่ง นี่ครับ ถ้าแบบแยกอะ ตัวนี้ 400 ครับ ตัวนี้ 500 ตัวนั้น 600 ครับ ถ้าแบบแยกมันสิตกอยู่ 1,400 เนาะ แต่คันเอาเหมาสามตัว 1,100 ครับ ราคาโปรโมชั่นครับ นี่ครับ หนึ่งใบเทาไม่รวมส่งนะครับ ใครสนใจก็โทรมาหาผมได้เลยครับ ไกด์ครับ 0925743699 ครับผม เดี๋ยวเบอร์โทรผมสิถิ่มมาอีกเนาะ นี่เนาะครับ ลายสวยๆ งามครับ แต่ละตัว นกตัวหมายอย่างเดียวครับ ผมไปต่อมาได้ มีแต่ตัวหมายครับ นี่ครับ นี่ก็ตัวหมายกันครับ นี่เนาะ สวยๆ ครับ เบิ่งกันชัดๆ ครับ รายละเอียด นี่ครับ เชื่อใจผมได้ของดีแน่นอนครับ เอาครับ แต่ตัวนี้ก็คุ้มแล้วครับนี่ หนึ่งใบเทานี่ ตัวนี้ก็คุ้มแล้ว ผมบอกเลย เนี่ย ตัวนี้เด็ดๆ ครับ ตัวนี้ก็คุ้มแล้วครับ ตัวนี้มีขัดมีหนุนครับ ครบเครื่องครับตัวนี้ บ่ผิดตัวหรอกครับ เพราะผมนั่งฟังอยู่มันลงมาเนาะ จังหวะมันลงมื้อนั้น กล้องตัดครับ ตั้งกล้องไว้อยู่เนาะ กว่ามันสิลงให้ ส่วนเจ้าตัวนี้ มีคลิปให้เบิ่งอยู่ครับ แต้มที่ 21 บ่มีโชคเนาะ ลงมาคู่กันกับนกต่ออยู่เนาะ นี่ครับ ส่วนนกเขาชวาบ่มีคลิปครับ บ่ได้อัดไว้ครับ แต่ติดเฉลยไปแล้วสามตัวครับ บักจอยครับ ชื่อมันครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม คุ้มๆ ครับ หนึ่งใบเทาครับ เอา บ่เว้าหลายครับ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ที่มีนกมาแบ่ง ล็อตนี้ล็อตสุดท้ายแล้วเนาะ เอาครับ ก็บ่ได้เชิงว่าล็อตสุดท้ายตลอดแล้วครับ หาเทื่อมีมาเรื่อยๆ เนาะ นี่ครับ ไปเอาครับ นี่ครับ นี่ยาวเกินไปเนาะ ความนิ่งก็อยู่ประมาณนี้แหละ เอาครับ นี่ครับ ไปครับ สามตัวหนึ่งใบเทาไม่รวมส่งครับผม สนใจโทรมาเลยครับ ขอคนพร้อมจบครับ